นายอำเภอที่ดีในความรู้สึกของประชาชน และในอุดมคติของกรมการปกครอง ต้องยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ที่สำคัญคือต้องดูแลทุกสุขของประชาชน และจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต
ในวันนี้ ทางหมู่บ้านร่วมกับแม่ชีฐานธิดานะครับ ได้มาร่วมกันที่จะทำฝายชะลอการไหลของน้ำ โดยใช้ยางรถยนต์หรือฝายหินก่อที่ใช้ยางรถยนต์เป็นแกน
ด้วยเหตุที่นายอำเภอประสงค์อุไรวร นายอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งมั่นทำงานรับใช้ประชาชนอย่างจริงจัง โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จึงมีอีกฉายาหนึ่งที่ชาวบ้านตั้งให้ว่านายอำเภอของคนจน